เผยราคา Samsung Galaxy Z Fold 2 5G Smartphone เรือธงจอพับได้ในราคา 70,000 บาท เตรียมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ในงาน Galaxy Unpacked Part 2 เผยราคา Samsung Galaxy Z Fold 2 5G Smartphone เรือธงจอพับได้ในราคา 70,000 บาท เตรียมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ในงาน Galaxy Unpacked Part 2 ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวและวางจำหน่าย Smartphone ตระกูลเรือธงที่มาพร้อมปากกาอย่าง Samsung Galaxy Note 20 Series ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ถึงเวลาของ Smartphone เรือธงจอพับได้ อย่าง Samsung Galaxy Z Fold 2 5G แล้วครับ โดยทาง Samsung ได้ประกาศเปิดตัว Smartphone จอพับได้ Samsung Galaxy Z Fold 2 5G ในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ ภายในงาน Galaxy Unpacked Part 2 และเตรียมเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ยังได้มีtipster ชื่อดัง ได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องของราคา Smartphone จอพับได้ Samsung Galaxy Z Fold 2 5G ว่าจะมีราคาอยู่ที่ 1,999 ยูโรในยุโรป หรือประมาณ 74,000 บาทครับ ซึ่งถูกกว่าในรุ่นแรกที่มีราคาอยู่ที่ 2,100 ยูโร หรือประมาณ 77,800 บาทครับ จึงเป็นไปได้ว่าราคาวางจำหน่ายของ Galaxy Z Fold 2 5G ที่บ้านเรา น่าจะมีราคาที่ถูกกว่ารุ่นก่อนด้วยครับ เอาละครับ คราวนี้เราคงต้องรอทางซัมซุงประเทศไทย ประกาศออกมาอีกครั้งนะครับว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบทีครับ